ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนทุกข์ของชาวนาเขาว่าคือทุกข์ของแผ่นดินจริงหรือจ๊ะนะ <laughs> จะบอกให้
เจ็บช้ำหนักหนา
ชาวนาไทย
ชาวนาไทย
ข้าทุกข์ใจไม่สิ้น มีหนี้สินจนแย่ ข้าจนจริง
ที่ไหนล่ะ
แม่ระหันพิษณุโลก
อาหันพิษณุโลก
ไปเลียบเคียงนั่งคุยกับชาวนาและผู้นำท้องที่ที่ตำบลบ้านกร่างอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกให้เขาสะท้อนทุกข์ที่เป็นอยู่ณเพลานี้ให้ฟัง
ฝากภาครัฐ หรือผู้ใหญ่ที่โตระดับประเทศมาช่วยเรื่องปัญหาข้าวปุ๋ยที่ทำมาเกือบจะไม่เหลือเลย ปุ๋ยแพงเศรษฐกิจก็เป็นอย่างนี้ค่าครองชีพจะไปไม่ไหวแล้วค่ะ น้ำมันเมื่อวานซื้อ 60 บาท ขวดหนึ่งที่ฉันลงทุนไร่หนึ่ง 5,000 6,000 แล้ว ข้าวก็ยังถูกอีก หนูจะอยู่กันได้ยังไงล่ะคะ ภาครัฐบอกไม่ต้องทำนาทำแต่พอกิน ไม่ให้ทำนาก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วค่ะ พอน้ำท่วมเราก็ไม่มีอาชีพ
นี่ก็อีกหนึ่ง
ราคาข้าวต่ำต้นทุนสูงตั้งแต่ทำนามาจนอายุ51แล้วเนี่ยเพิ่งจะเจอปุ๋ยลูก1,400เกือบ1,500ยาก็ขึ้น
ยาก็ขึ้นปุ๋ยก็ขึ้น
ปุ๋ยก็ขึ้นน้ำมันก็ขึ้น
ส่วนนี้เป็นผู้ที่อยู่กับชาวบ้านชาวนา
ทำไมไม่ทุ่มเทให้กับพี่น้องเกษตรกรเป็นคนกลุ่มใหญ่เป็นแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยเกิดชาวนามีรายได้เศรษฐกิจไทยก็ถูกกระตุ้นขึ้นมาอย่างชัดเจนบิ๊กซีโลตัสแมคโครถ้าชาวนามีรายได้เขาก็ไปเดินซื้อของกันประเทศไทยไม่ควรจะลืมเขาไม่ควรจะมองข้ามเขาทำไมชาวนาไทยถึงต้องจนขนาดนี้
ถ้ารัฐไม่ช่วย
เรามวยแน่ๆ
เรามวยแน่ๆ
สรุปได้ดังนี้ว่าชาวนาทุกรัฐบาลสุขพออยู่ได้แต่ถ้าชาวนาทุกรัฐบาลทุกด้วยยอลอแย่ละ
ชัยชนะจงเป็น
ของเราถิ่นกำเนิดพระนเรศวร
มาน้องมาช่วยชาวนากันหน่อยเราต้องไม่ปล่อยให้ชาวนาเดียวดายชาวนาอยู่รอดชาติไทยอยู่สบายชาวนาไม่ตายชาติไทยก็แข็งแรง ว้าว
ข่าวดีๆกับพี่คำรณสิ่งที่ทุกคนเคยได้ยินทุกของชาวนาคือทุกของแผ่นดินวันนี้ยังได้ยินอยู่ไหมเล่าจ๊ะนะ <laughs> จะบอกให้พิษณุโลก
ชาวนาไม่ตายชาติไทยก็แข็งแรง ว้าว